สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนกันเล่มนี้ค่ะ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 5 ค่ะ เด็กๆ เปิดไปที่หน้าที่ 1 เลยนะคะ เรื่องอวัยวะภายในร่างกายมีอะไรบ้าง เขาบอกว่าให้สนทนาร่วมกันและอ่านคำตามครูค่ะ สมอง ใช้คิด และสั่งให้ทำสิ่งต่างๆ หัวใจ สูบฉีดโลหิต ปอด แลกเปลี่ยนแก๊ส กระเพาะอาหาร ใช้ย่อยอาหารค่ะ มาที่ด้านล่างเลยนะคะ สังเกตภาพและเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพอวัยวะภายในที่เป็นคำตอบ เขาบอกว่า อวัยวะใดมีหน้าที่คิดและสั่งให้ทำสิ่งต่างๆ อันไรเอ่ย ถ้าเด็กๆเจอแล้ว เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า อวัยวะใดมีหน้าที่ย่อยอาหาร เด็กๆสังเกตภาพแล้วก็วงกลมเลยค่ะ ต่อมาหน้าที่ 2 ค่ะ เรื่องเมื่อหายใจเข้าและหายใจออกจะเป็นอย่างไร เด็กๆดูเลยนะคะ เขาจะมีเพลง แล้วเด็กๆโยงเส้นให้สัมพันธ์กับภาพนะคะ เดี๋ยวคุณนิ่มอ่านเพลงให้ฟังนะคะ เพลงดังดอกไม้บาน ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา เด็กๆสังเกตดูที่เนื้อเพลงนะคะ เขาพูดว่ายังไงบ้าง แล้วเรามาดูที่รูปภาพด้านล่างเลยค่ะ เราหายใจเข้าจะเป็นยังไงคะ แล้วถ้าเกิดเมื่อเราหายใจออกจะเป็นยังไงเอ่ย เด็กๆก็ทำยังไงคะ โยงเส้นเลย ทีนี้ข้างล่างสุดเลยค่ะ ทดลองตามภาพและเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพ ผลการทดลองที่เกิดขึ้นค่ะ เด็กๆสังเกตภาพเลยนะคะ เป่าลมไปที่ถุงพลาสติกที่มีหลอดอยู่ด้านใน ถุงพลาสติกจะเป็นยังไงคะ เด็กๆเจอแล้วเด็กๆก็วงกลม แล้วถ้าเกิดเราสูดลมอยู่ที่อุปกรณ์ชิ้นเดิม ถุงพลาสติกจะเป็นยังไง เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ มาต่อที่เล่มนี้เลยค่ะ สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 7 และหน้า 8 ค่ะ เราเจออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ทำของเล่นจากถุงกระดาษอย่างไร ถ้าเด็กๆอยากประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ เด็กๆสามารถใช้ถุงกระดาษได้ ก็คือให้เด็กๆออกแบบตกแต่งของเล่นจากถุงกระดาษตามจินตนาการ แล้วอย่าลืมเลยนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยค่ะ มาที่หน้าที่ 8 เลยนะคะ ใครอยู่ข้างใน ข้างนอกค่ะ สังเกตภาพเด็กที่อยู่ข้างในบ้าน และภาพเด็กที่อยู่ข้างนอกบ้าน แล้วสนทนาร่วมกันค่ะ เด็กๆสังเกตที่รูปภาพนะคะ จะมีเด็กกำลังเล่นกันอยู่ใช่ไหมคะ มีทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย เขาบอกว่า นับและเขียนตัวเลขแสดงจำนวนเด็กในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆสังเกตภาพคำสั่งและก็ภาพตัวอย่าง แล้วเด็กๆก็เขียนจำนวนเด็ก ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวัสดีค่ะ